สวัสดีทุกคนนะผม หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะ ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วครับ พอดีว่าไปทำภารกิจนิดหน่อยครับผม ไม่รู้นะว่าทุกคนยังจำได้หรือเปล่า มาดูกันดีกว่า เราจะเจออันดับที่เท่าไหร่ ก็เจออันดับที่ 35,000 35,000 ก็ตึงนะทุกคน ตอนนี้แต้มผมก็ 1,800 กว่าๆครับผม เนี่ยผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย สนามยังไม่ได้โหลดเลย เราก็มาเลือกเสื้อผ้าที่เราชอบให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาตัวที่หัวตั้งเนี่ย เอามาลงก่อนนะทุกคน ตัวหัวตั้งสีฟ้า stat ทุก stat บวก3นะ ทุก stat เลยนะทุกคน ส่วนหัวสีเขียวบวก1ทุก stat ฉะนั้นตัวไหนที่หัวตั้งก็เอามาลงกันก่อนนะครับ ตัวมันจะเก่งขึ้นไป107 108นู่น นี้ก็ตั้งค่าเตะมุมนะทุกคน มีผลนะครับ ใครบอกไม่มีผล เนี่ยผมก็เอาแบ็กเกมรับใช่ไหม ผมตั้งอาราโคมัลดินี่ขึ้นไปมง ผมก็มีแบ็กเกมรับ2ตัว แล้วก็ DMF ตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นคนคอยยิงแถว2นอกกรอบให้ ผมก็จะใส่ First Time ให้มันนะ เห็นไหม มีทั้ง2ตัวแหละครับ ก็คือมีทั้งเซดอฟกับมีทั้งกัตตูโซเลยครับ ถ้าไม่กัตตูโซขึ้นไปแถว2ก็จะเป็นเซดอฟครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะคอยปักหลักแดนกลาง เวลาเขาสวนกลับเร็วมา มันก็จะมีตัวหนึ่งคอย โอเคครับผม มาเริ่มเกมกันละ ระวังทีเด็ดลูกเขี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้เปิดเกมรับ2ก็เอาตัวกองหน้าเราไปปิดตัวที่เขาจะจ่ายนะครับ มาเซดอฟแทงให้เน็ตเวท มาให้ลุม มาเอโต้ double touch สัดไกลครับผม ทักทายกันไปก่อน ยังไม่ได้ครับ มา เราคอยดักลายเขาไว้นะทุกคน มาเขาก็เริ่มเคาะเกมขึ้นมาแล้วนะครับ แมสซี่ส่งให้ลุม ลุมยังไงจ่ายติด ป่ะเน็ตเวทดัก โอ้โห ยังไงมัตเท ซัดไกล คนละดอกครับ ไป แล้วก็ทุกคนระวังลูกเปิดมุมนะครับ คือถ้าเขาจะเปิดเข้ามาเราก็ดักระวังกลางเนี่ย ผมจะเอาแบกมีไปยืน แต่ถ้าเขาเล่นลูกสูตรแล้วก็ ของเขาไม่เล่นครับผม ไปเคลียร์ไปก่อนนะ เอาให้พ้นเขตอันตราย เราดักลายก่อนครับผม ไปคืน บุฟฟอนเกี่ยวติดครับ สาดยาวขึ้นไป เอโต้ ยังได้อยู่นะ ไปเน็ตเวท เน็ตเวทเล่นเร็วหรือเปล่า โอ้โห ยังไม่ได้ครับผม ไปเราดักลายเขานะ เห็นไหม เขาส่งติดปุ๊บ เราจ่ายเข้ากลาง คาตูโซ่ยังไง รอจังหวะนิดนึง แล้วค่อยส่ง เนี่ยทุกคนเวลาจังหวะที่เราไม่มีตัวจ่าย เราก็รอจังหวะก่อนก็ได้นะ โอเคครับ ใจเย็นๆนะ ส่งให้ตัวที่ว่างที่สุดนะครับ แล้วยังไง เอโต้ โอ้โห เอโต้พลิกไม่ได้ครับ เนี่ย ค่าพลังความแข็งที่กองหน้าควรที่จะต้องอัพ มันก็คืออย่างนี้แหละครับทุกคน จังหวะการพลิกเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับ balance กับค่าความแข็งของเรา โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ เมสซี่เขายิงบิด curler มาเข้าไปเลย โอ้โห และยิงอย่างไกลเลยครับทุกคน ผมไม่คิดนะว่าเขาจะยิง ไม่ได้ครับ ประมาทไม่ได้ มา ผมขอตั้งใจเล่นแป๊บนึง ไป ทำชิ่งวันทูแล้วส่งให้กาก้า กาก้าวิ่งไปแล้วครับ ใจเย็นๆนะ หมุนหมุน ยกมาหม่งเช็ด อิง โอ้โห โกเซฟว่ะ ไอ้เชี่ยทำไมโกเขาเซฟจังวะเนี่ย มา เซดอฟวิ่งไล่เพสครับ คาตูโซ่ดัก ยังไม่ได้ครับ ได้อยู่ โอเค โอ้โห ยังเข้าทางเขาว่ะทุกคน เมสซี่มาอีกแล้วครับ แต่เขายิงแป๊กนะครับ เขารีบยิงไปหน่อย มาหม่งเช็ดมา คาตูโซ่มา เน็ตเวทรอจังหวะ ส่งคืนหลังก่อนครับผม ถ้าเราไม่มีช่องเราก็ไม่ต้อง โอ้โห เกือบ เอา เน็ตเวท double touch ยิง โอ้โห ยังไม่ได้ครับ อ่ะ คือถ้าเรายังไม่มีช่องการจ่าย เราก็ไม่ต้องไปฝืนจ่ายขึ้นหน้านะทุกคน เราเสียบอลมาเราเจอเขาต่อบอลปุ๊บปั๊บ เราหายก็มีนะทุกคน ฉะนั้นใจเย็นๆนะครับ ไม่มีตัวว่างส่งคืนหลัง มาดินี่มง เรียบร้อยครับผม เห็นไหม อย่างที่ผมบอกเนี่ย การตั้งกองหลังขึ้นมาหม่ง หรือกองหน้าที่มันมีพลังการหม่งสัก 90 เวลาเราตั้งเตะมุมอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นมาได้ครับ มา เราสวนเร็วจังหวะนี้ ยังไง เน็ตเวทครับผม เน็ตเวทเข้าแล้วเนี่ย เอ้า โอ้โห ผมนึกว่าจะปั่นเข้า ยังไม่เข้าครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะเข้าสวยๆแล้ว มา เดี๋ยวเรามาเล่นลูกสูตรกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็เป็นลูกสูตรอีกแบบหนึ่งนะทุกคน เอาไปใช้กันได้ พอเรียกมาปุ๊บ เราดูนะครับว่าเขาบีบตัวไหน พอเขาบีบปุ๊บ เราก็หันไปอีกทางแล้วมง ยังไม่ได้ครับ แต่เกือบนะครับ แต่โกแม่งอย่างเซฟเลยอะ ไม่เป็นไรครับผม ตูรามยังได้อยู่ โยนมากาก้ามง น่าจะจบครึ่งแรกแล้วครับ อ่ะ มาเราพูดกันต่อเรื่อง balance กับความแข็ง balance เนี่ย มันดียังไงใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นจังหวะพลิกบอล การจ่ายบอล การยิงบอล ค่า balance
Please drink responsibly.
สำคัญมากนะทุกคนและยิ่ง
Anyone feeling intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
เราถูกฝั่งเขาปะทะเนี่ย
Thank you very much for your cooperation.
ค่า balance ยิ่งเรามีมากตัวเราก็จะไม่ล้มหรือเสียจังหวะนะ อย่างเอโต้เมื่อกี้ balance มันน้อย แต่ความแข็งผม up ให้มันถึง 80 เลยนะทุกคน เอโต้ผมมันก็เลย
Substitution for Germany.
มีจังหวะถูไถได้บ้าง แต่ว่ามันอาจจะไม่เท่าลุมกับเบลนะทุกคน มา เราเปลี่ยนเบลลงมาแล้วนะ
Number 8,
กาก้าแทงไป
Zico. Substitution.
ยังได้อยู่ครับ ไม่ได้แล้วทุกคน จังหวะนี้ เราวิ่งกลับหลังก่อน กาก้าดัก ดักได้ครับ จ่ายเข้ากลางมากาตูโซ่ ชิงให้กาก้า แล้วหลุดหรือเปล่า จังหวะนี้ โอ้โห เอโต้วิ่งไม่ทันนะครับ เมื่อกี้เอโต้วิ่งทันนี่มีสกอร์นะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม เอาใหม่ เราไล่เพจ2ปุ๊บจังหวะนี้ เขาปั้นมาแต่ยังเบาอยู่ครับ เขารีบไงทุกคน บุฟฟอนสาดยาวมาแกเรตเบล ได้ไหม เอาได้ ชิงวันทู โอ้โห ยังติดเขา กาตูโซ่มา ชิง จ่ายให้ตัวว่าง เน็ตเป็ด ชิงเข้ากลาง ยังไง โอ้โห ยังไม่ได้ครับผม เขาออกมาตัด
The attendance for this match was 71,649.
มา จังหวะนี้เขาสวนมาบ้างครับ เมื่อกี้เขาโชว์ผิวนะทุกคน มา จังหวะนี้แกเรตเบล แล้ว เมื่อกี้ผมกะใช้ความสามารถของนักเตะแบบวิ่งทะลวงไปเลยนะทุกคน จังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดกระชากหลุดก็คือหลุดเลยนะ มาเรามาเล่นลูกสูตรกันดีกว่า จ่ายให้กาก้า ไป กาก้ายิง อ่ะ ถ้าคนไหนอาจจะยิงฟรีคิกไม่เก่งก็ใช้ลูกสูตรดีกว่านะครับ มา เซตเกมกันใหม่ครับ เบล chop มาเรียบร้อย 2-1 เนี่ยผมติด skill chop มากเลย มันหักบอลให้เข้าตีนพอดีเลยอะผมว่ามันดีพอๆกับ double touch เลยนะ ผมติดไว้ให้ลุมกับเบล2ตัวเลย แต่เบลมันมีติดตัวอยู่แล้วไงทุกคน มาเขาซัดมาบ้าง โอ้โห เกือบโดนนะครับ ปกติ double touch เวลาทุกคนกดอ่ะ เราจะกดไปข้างหน้าใช่ไหม กดไปทางหันหน้าไปข้างเดียวกับนักเตะ แต่ chop เนี่ย เราจะกดเฉียง 45 องศา ออกไปทาง 60 องศานิดๆด้วยครับทุกคน ก็ระวังไปติดหมักเซเทิร์นนะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หมักเซเทิร์นผมก็ใช้บ่อยนะ เนี่ยหลักๆ skill ที่ดีๆผมเห็นก็จะมีหมักเซเทิร์น double touch chop turn เนี่ยหลักๆที่แบบเราได้ใช้ในเกมจริงๆ ส่วนอันอื่น ผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ไม่รู้สิมันก็ใช้ได้ครับแบบอย่างสับขาอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แล้วแต่คนถนัดครับผม เนี่ยนะผมก็เอาด็อกบาร์เปลี่ยนลงมาแล้วก็เอาเชสตัวหนึ่งก็คือเปียโล ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมอะแบบที่ผมมาพูดอะไรอย่างงี้ <laughs> หรือว่าทุกคนอยากให้ผมโฟกัสอยู่กับเกม ก็บอกได้นะครับ แต่ผมก็จะไปเป็นทหารแล้วไง ผมก็อยาก แชร์ ความรู้ที่ผมรู้ ให้กับทุกคนที่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็มาเปลี่ยนแผนแก้ 4-2-2-2 นะ 4-2-1-3 ก็แก้ได้นะครับ เนี่ยเรายัดกองกลางไว้เลยเนี่ย แล้วผมก็ปรับ เปียโล CM กับ เนตเวด CM 2 ตัว เอามาอุดกลางเขาไว้เลย ไม่ให้เขาได้ชิ่ง 1-2 ผมก็ไม่น่าเปลี่ยนอะไรแล้วล่ะครับ ผมก็เปลี่ยน เนตเวด เป็น CM แค่นี้แหละ แต่ผมมั่นใจเวลาเล่นคงไม่มีใครมาพูดมากแบบผมใช่ไหม โอเค ทุกคนก็โฟกัสอยู่กับเกม แต่ผมอยากให้ คนที่ ขึ้นแรงค์ที่อาจจะยังไม่ขึ้นD1เนี่ย โฟกัสกับทุกๆอย่าง ดูว่าเขาเล่นแผนไหน สไตล์ไหน ถ้าเขาเล่น quick counter อย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้ว่า โอเค แผนเขาดันสูง เราอาจจะสวนเร็วได้ แล้วเราก็อาจจะต้องดู แท็กติกของเรา การเปิดโหม่ง แล้วก็ดูแผนเขาว่าแผนเราสู้ได้ไหม แล้วก็หาแผนสำรอง ก็ประมาณนี้ครับ คือ เราต้องใส่ใจทุกๆรายละเอียดจริงๆนะ อย่างแค่นิดเดียวมันก็เปลี่ยนเป็นสกอร์ได้นะครับ มา อันนี้ของเขาก็บุกมาแล้วนะทุกคน นี่เขากะจะเอาประตูให้ได้แล้ว มันนาทีที่ 77 แล้วนะ เราดักกลางจังหวะนี้ยังไง เนี่ยแบโกมีผมว่ามันดีมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ผมก็เห็นว่ามีคนเถียงกันอยู่นะ เรื่องคันนากับแบโกมี คือผมว่ามันก็ดีเหมือนกันแหละ แต่แบโกมีมันครบเครื่องกว่าดิ มันสูงกว่า และ AI มันดีกว่าตูรามอีก ในความคิดของผมนะ ผมไม่รู้สิ ผมเล่นมาทั้งตูรามทั้งแบโกมี แต่ผมบอกเลยว่าแบโกมีแม่ง จังหวะ บอลจะถึงเขาอะแม่งตัดได้เฉยเลย อ้าวยังไงด็อกบาร์ โอ้โห balance มันน้อยครับผม ด็อกบาพอ balance มันน้อยใช่ไหมพอบอลมันเป๋ปุ๊บ มันวิ่งไปดึงกลับมาไม่ทันอ่ะมันพลิกตัวไม่ทันไง มันก็ขึ้นอยู่ที่ พวก ball control time possession แล้วก็ balance ด้วยครับ เนี่ยทุกอย่างมันเสริมกันหมดครับผม อย่างเราจะส่งบอลอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่แค่ใช้ค่า pass อย่างเดียวมันก็ใช้ balance การทรงตัวใช่ไหมการจ่ายว่าเราจ่ายตรงหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยครับ ก็ถ้าทุกคนชอบแนวไหนก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมไว้เจอกันนะครับ